ทำไมไม่กลับมาบ้านบ้างล่ะลูกสงกรานต์ก็ไม่มาแม่เหงามากเลยลูก
แม่ ผมยุ่งเข้าใจไหมว่าผมยุ่งทำไมแม่ไม่โทรหาพี่โป้งเลยไอ้ปางอ่ะ
อย่างแกน่ะ พนักงานกระจอกกระจอกชั้นล่างเนี่ยมันจะเท่าไหร่กันเชียวฉันเนี่ยผู้บริหารงานก็เยอะ
ก็เงินที่พี่ๆกูจ้างกูดูแม่ไง จะต้องดูอะไรวะแม่กูไม่ได้จะตายสักหน่อย ทุกวันนี้นะแม่กูยังหุงข้าวให้กูกินซักผ้าให้กูใส่อยู่เลย
แม่ โทรมาทำไมเนี่ย
ใครโทรมาวะมึง
นี่อะไรอ่ะ มึงเต้นไม่มันเลยอ่ะมึงดูกูนี่
ฮัลโหลแม่โทรมามีอะไรเนี่ยผมทำงานอยู่โทรมาตั้งหลายสายทำอย่างกับมีใครตายอ่ะจนผมต้องโทรกลับหาแม่เนี่ย
ปูเอ้ย ทำไมไม่กลับมาบ้านบ้างล่ะลูกสงกรานต์ก็ไม่มา แม่เหงามากเลยลูก
แม่ ผมยุ่งเข้าใจไหมว่าผมยุ่งทำไมแม่ไม่โทรหาพี่โป้งเลยไอ้ปางอ่ะ
ไม่มีใครรับสายแม่เลยลูก ไม่มีเลย
งั้นแม่ก็ลองโทรหาพวกนั้นใหม่แล้วกันผมยุ่งอยู่ผมต้องไปประชุมต่ออีกเนี่ย แค่นี้นะ
แม่คิดถึงปูนะ แม่คิดถึงลูกทุกคนนะ
คุณตุ้มตื่นแล้วเหรอโอ้ยดีนะที่ฉันแวะไปหาน้าที่บ้านน่ะ ฉันน่ะเอาโทรศัพท์น้าโทรไปหาพวกลูกๆนะมันไม่มีใครรับสักคน แต่เนี่ยพอฉันน่ะเอาโทรศัพท์ตัวเองไปโทร รับสายกันทุกคน แล้วลูกน้าก็มาแล้วนะมากันทั้งหมดเลยนั่นแหละ
ขอบใจนะฝน
ลูกน้ามาพอดีฉันกลับก่อนนะ เนี่ย หัดดูแลแม่กันบ้างนะ ไม่งั้นน่ะก็แกไปอยู่ด้วยซะเลยสิคนแก่ปล่อยให้อยู่คนเดียวได้ยังไง ใช้ไม่ได้ ฉันน่ะเป็นแค่คนข้างบ้านนี่ยะ มันจะดูแลให้ตลอดไม่ได้หรอก
ทำไมล้มล่ะแม่
แม่ไม่ได้กินข้าวอ่ะโป้ง แม่เลยวูบลูก
เงินผมก็ส่งให้ใช้ ก็ไปซื้อกับข้าวกินสิแม่ เนี่ย มันเสียเวลาผมงานก็ยังเต็มโต๊ะอยู่เลย
ใช่ ผมก็ลางานมา หัวหน้าก็บ่นว่าลางานกระทันหัน
แม่ตายแล้วเหรอ แล้วแม่ได้บอกป่าว่าแม่แบ่งสมบัติให้ใครบ้างอะ
นี่ไอ้ปางมีสติหน่อยแม่ไม่ตายนอนอยู่เนี่ย อ่ะ มาคุยกันหน่อย เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย แล้วใครจะดูแลแม่
เออ ผมขอบายแล้วกันผมงานเยอะพี่ดูแลเองแล้วกัน
โอ้ยอย่างแกน่ะ พนักงานกระจอกกระจอกชั้นล่างเนี่ยมันจะเท่าไหร่กันเชียว รายได้ก็ไม่เยอะ ฉันเนี่ยผู้บริหารงานก็เยอะ ไม่ว่างหรอก
พี่แหละดูแลเองเลยก็แม่พี่เหมือนกันนะพี่ก็ต้องดูแลบ้างดิ
ไม่ได้หรอกฉันเป็นผู้บริหารงานมันเยอะ
ผมทำงานเหมือนกัน
โอเคโอเคโอเค ฉันดูแม่เอง จ่ายมาคนละ10,000ค่าจ้าง
เออ ตามนั้น
โอนมาด้วยนะ วันนี้เลยนะแล้วจะใส่ก้นไปทำงานอะไรกันก็ไป เดี๋ยวฉันจัดการเองอ๋อแล้วก็พวกค่าหมอค่ายาค่าอาหารพอดีว่าค่าใช้จ่ายส่วนนี้มันไม่ได้ครอบคลุมค่าจ้างอะพี่
เออ
แม่ ถ้าหิวแม่ก็หาอะไรกินเองไปก่อนนะ ปังง่วงอะ ไปเที่ยวกับเพื่อนเมื่อคืนยังไม่ได้นอนเลย
ไปนอนเถอะลูก เดี๋ยวแม่จัดการเอง
โอเค เออแม่หาเผื่อปางด้วยนะเดี๋ยวปางตื่นมากิน
เออฮัลโหลเพื่อน อ๋อ ตั๋วไปญี่ปุ่นเออจองเลยจองเลยไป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 โอ้ยกูว่างตลอดทั้งวันนั่นแหละ ไปไป เออไปแน่นอนมึงจองเลยแค่นี้แหละ
จ้าที่รัก ฮะ แม่เข้าโรงพยาบาลเหรอ ได้ครับ เดี๋ยวผมลางานเลยเดี๋ยวพาคุณไปโรงพยาบาล ก็แม่ยายผมป่วยทั้งคนนะ ผมจะอยู่เฉยๆได้ไง
เงินเข้า20,000อีกแล้ว ไอ้พวกโง่บ้างานเอ้ย โอนมาเยอะๆเลยนะพวกมึง โอนมาทุกเดือนเลยนะจ๊ะกูจะได้เอาเงินไปกินเหล้ากับเพื่อน เออฮัลโหลมึงคืนนี้เจอกันนะเว้ย กูเลี้ยงเอง ก็เงินที่พี่ๆกูจ้างกูดูแม่ไง เออ <laughs> แกจะต้องดูอะไรวะแม่กูไม่ได้จะตายสักหน่อยทุกวันนี้นะแม่กูยังหุงข้าวให้กูกินซักผ้าให้กูใส่อยู่เลย เออแค่นี้นะมึง เจอกันคืนนี้กูตัดเล็บตีนแป๊บ แค่นี้แหละ
ปลาง วันนี้จะออกไปเที่ยวอีกเหรอลูกไม่ไปได้หรือเปล่าวันนี้ แม่รู้สึกไม่ดี เวียนหัวชอบกลลูก
ไปแป๊บเดียวนะแม่ รู้สึกไม่ดีแม่ก็ นั่งนั่งนอนนอนกินยาเดี๋ยวก็หาย
แป๊บเดียวของปางอะเช้าตลอดเลย วันนี้อย่าออกไปนะลูก แม่หิวข้าวด้วย ทำกับข้าวไม่ไหว ปางอยู่ดูแลแม่หน่อยนะลูกนะ
โอ๊ยรำคาญแม่อย่างงี้เง่าได้ปะมาม่าก็มีอ่ะแม่ก็กินไปดิอร่อยเหมือนกันนั่นแหละ ทำตัวงี่เง่าชิบหายเลย
อย่าไปเลยนะลูก
โอ๊ย อะไรนักหนาวะ
ฮัลโหลนะปุ้ม นะปุ้มมีอะไรหรือเปล่า ฮัลโหล ฮัลโหล
เออ แล้วนี่ไอ้ปูไม่มางานศพแม่เหรอ
เห็นมันโพสในจีว่าไปญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
โห
กลับมาแล้วมั้ง เอานั่นไง ตายยากชิบหาย
จะอะไรกันนักกันหนาวะ คนไปเที่ยวก็ยังตามอยู่ได้ใจแค่แม่ตายไปตื่นเต้นอะไร ไอ้ปางเงินที่โอนให้ทุกเดือนอะไม่โอนเท่านั้นนะเว้ย
ใช่ ที่โอนไปอ่ะแกก็ไม่รักษาคำพูด ที่เอาเงินไปกินเหล้าอ่ะ ไม่หาข้าวหาปลาให้แม่กินเลย
เฮ้ย พวกพี่จะมาโทษฉันไม่ได้นะเว้ยพวกพี่เองก็ไม่อยากกลับมาแยแสแม่เหมือนกันนั่นแหละ ทำมาเป็นงานยุ่ง จริงๆแล้วไม่อยากกลับมาดูแลแม่ก็พูดมาเหอะ แล้วอีกอย่าง ที่มางานศพเนี่ย ก็เพราะว่าพวกพี่อยากได้บ้านหลังนี้ใช่ไหมล่ะ
มันเป็นสิทธิ์ของฉันเว้ย เพราะฉันเนี่ย เป็นพี่คนโต
ตลกแล้ว ฉันก็มีสิทธิ์เหมือนกันเพราะฉันเป็นลูกแม่เหมือนกัน พี่อย่าเอาคำพูดว่าใครเกิดก่อนเกิดหลังมาใช้เลย ฉันก็จ่ายเงินให้แม่ทุกเดือนโอนให้แม่ทุกเดือน
ไม่ต้องเถียงกันค่ะ บ้านหลังนี้ควรจะเป็นของฉัน เพราะว่าฉันอยู่กับแม่เป็นคนสุดท้ายเว้ย
ทนไม่ไหวแล้วเว้ยกูฟังมาตั้งนานแล้ว พวกมึงสามตัวนี้มันเลวกันจริงๆเลยนะ ฮะ แม่มึงเพิ่งตายเพราะพวกมึงแท้ๆอ่ะพวกมึงยังจะมาทะเลาะกันแย่งบ้านหลังนี้กันอีกเหรอ
แล้วมึงเสือกอะไรนักหนาวะอีคนข้างบ้านเนี่ย เรื่องในครอบครัวนะเว้ย กูถามหน่อยเถอะ มึงจะสารแหนมาช่วยงานอะไรแม่กูนักหนาวะ
ก็พวกกูสงสารแม่มึงไง แม่มึงอ่ะ เลี้ยงลูกสามคนมาด้วยตัวคนเดียวแต่พวกมึงสามตัวดูแลแม่แก่ๆแค่คนเดียวก็ไม่ได้ ทำเป็นอ้างนั่นอ้างนี่ นี่แม่พวกมึงนะกูเนี่ยยังดูแลแม่พวกมึงมากกว่าที่พวกมึงทำกันซะอีก
แล้วพูดให้มันได้อะไรวะ แม่ก็ตายไปแล้ว หมดธุระแล้วใช่ปะ ออกไปจากบ้านฉันได้ละ
ให้บอกบ้านมึงนี่บ้านกูเว้ย
โอ๊ยมันบ้านฉันด้วย
บ้านกู บ้านกู
กู
ของมึงที่ไหน ของกู
น่าสมเพชจริงๆไอ้พวกลูกอกตัญญูเอ้ย ดีนะกูไม่มีลูกไง กูว่ากูทำงานเยอะๆเก็บตังค์ไปอยู่บ้านพักคนชราดีกว่า ใช่ว่ามีลูกแล้วมันจะดูแลเราซะที่ไหน เด็กกระเปรตขอส่วนบุญ